ตอบเลยมันมีสูตร ซิกมา k i เท่ากับ1ถึง n จะมีค่าเท่ากับ kn ถูกไหม งงไหมเนี่ย สูตรอ่ะ คือความหมายของอันเนี้ยมันก็คือ k บวกกัน4ตัวมันก็คือ8บวก8บวก8บวก8หรือก็คือ4คูณ8อ่ะ8 1 8 8 2 16 8 3 4 8 4 3 2จบ นี่ไงมันมีสูตรนี้เลยอ่ะ เห็นไหม ทำไมแต่ละข้อมันไม่สมดุลเลยอ่ะ ข้อก่อนหน้านี้ข้อ2นี่ทำโคตรเยอะ <laughs> ทำเยอะมาก คิดเลขหัวบวม เหรอ ข้อ5นี่อย่างง่ายเลยถ้าจำถ้าเข้าใจสูตรอันเนี้ยก็ออกเลย นะ ดูข้อ6โจทย์ถามว่าข้อใดเป็นเท็จคืออะไรวะ คือให้เราดูสัญลักษณ์อะไรเงี้ยเหรอดูข้อกอไก่ x 1บวก x 2บวก x 3บวกไปเรื่อยๆจนถึง xn สามารถเขียนได้ว่าเป็น xi ตั้งแต่ i ที่เท่ากับ1จนถึงเท่ากับ n กอไก่ถูกไหม ถูกไหมถูกไหม ถูกอยู่แล้ว ใช่ป่ะ มันคือสูตรเนี่ยถูกอยู่แล้วสูตรซิกมา เวลาที่เขาถามว่าข้อใดเป็นเท็จอ่ะเดี๋ยวจะบอกทริคให้ นักเรียนส่วนใหญ่ก็ ชอบทำโจทย์พวกนี้แบบเอาหัวชนก็คือดูแต่ข้อกอไก่ยันข้ององู แล้วก็จะรู้สึกเจ็บใจว่าคำตอบที่ถูกคือข้อคอควายไม่ก็งองู <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราเห็นว่าข้อใดเป็นเท็จ ให้ดูจากข้างหลังขึ้นมาข้างหน้าแล้วกันอาจจะเริ่มดูจากคอควายก่อนก็ได้ ดูข้อคอควาย ถูกไหม ถูกไหม ถูกนะ ข้ององูถูกไหม นั่นน่ะสิ <laughs> แจกได้ไหมสมบัติซิกมาเรียนยัง ย้อนกลับไปเปิดหรือไม่ก็พิสูจน์เอาข้อ4ข้ององูถูกไหมงองู หืม ถูกไม่ถูก ไม่รู้เหรอ คอควายกับงองูเนี่ยเป็นสองข้อที่น่าสงสัยใช่ป่ะดูสิ เป็นสองข้อที่น่าสงสัยว่าจะต้องมีข้อหนึ่งผิดแง่แง่ ใช่ไม่ใช่ นะ คิดเหมือนกันไหม เป็นสองข้อที่น่าสงสัย อ้าวแทนค่ามาพิสูจน์โดยการแทนค่าครับเอาจะแทนข้อคอควายหรืององูก่อนเอาข้อไหนก่อน เอางองูก่อน สมมุติว่า x เป็นอะไรได้บ้าง x ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง2แล้วอะไรอีก เอางองูนะ อุ้ย x ประกอบไปด้วย2นั่นไงต่อ xi ก็มีเลข2อ่ะมีเลขอะไรอีก คิดมาเรื่อยๆมีได้หลายเลข เอามา2 4 6ไปเรื่อยๆโอเคป่ะ yi เป็นเลขอะไรดี เลขคี่ก็ได้มา1 3 5 7ไปเรื่อยๆโอเคไหม เรามาลองดูนะซิกมา xi คูณ yi คูณก่อน ก็เป็น2คูณ1บวกด้วย4คูณ3บวกด้วย6คูณ5เอาคิดแค่นี้ก่อนนะบวกไปเรื่อยๆนะ เห็นไหมคิดแค่นี้ก่อนนะ นี่คือซิกมา xi yi นะครับ เท่ากับเท่านี้นะ2คูณ1ได้2ฮะ4 3 12ฮะ6 5 30ครับ3ตัวแรกบวกกันได้เท่าไหร่ ลงท้ายด้วย4 4 4เอาละ ต่อมาขอลองคิด ซิกมา xi ก่อน ซิกมา xi เท่ากับ2บวก4บวก6มีค่าเท่าไหร่ฮะ ซิกมา xi 2บวก4บวก6มีค่าเท่าไหร่ฮะ12แล้วก็ต่อไปก็คิดที่ซิกมา yi ก็คือ1บวก3บวก5จริงๆเห็นเขียนถึงตรงนี้ก็น่าจะเห็นแล้วว่ามันผิดอ่ะ <laughs> ใช่ป่ะ ไม่เป็นไรคิดไปเรื่อยๆ1บวก3บวก5ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ9นะ เพราะฉะนั้นซิกมา อะไรวะ โจทย์ว่าไงนะ xi คูณ yi ใช่ป่ะ xi คูณซิกมา yi ก็เท่ากับ12คูณ9ได้เท่าไหร่ครับต้องแม่12แล้ว108เป็นยังไงเป็นยังไง44เท่ากับ108ไหม ไม่เท่าเห็นเห็นถูกปะ เท็จ นี่ไงวิธีพิสูจน์ นะครับ วิธี พิสูจน์ อ่ะจดไปก็ได้นะ ดังนั้นเอาจริงๆแล้วเขียนแค่3เลขก็พิสูจน์ได้แล้วถูกปะเพราะนั้นที่เหลือไม่จำเป็นลบทิ้งเลยเดี๋ยวจะได้ไม่งงนะครับ พิสูจน์กันอย่างนี้ คือมันแหม่งๆตั้งแต่ตอนดูแล้วถูกป่ะ แต่ว่าเราแค่พิสูจน์ในการแทนเลขเข้าไปเฉยๆแล้วเราก็จะพบว่าไอเนี่ยแหละฆาตกร <laughs> เคยดูคนนั้นใช่ไหม <laughs> ฉันคิดแล้วว่าแกต้องเป็นฆาตกร